ถึงเวล่ำเวลาเป็นหยังบ่ไปเฮ็ดกับข้าวกับปลา
ก็ว่าสิไปเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ
กลับมาก็หิวข้าวเด้เนี่ย
ไปถอนมาแล้วก็เป็นจังซี่ทุกเทื่อเนาะ
อย่ามาจ่ม อย่ามาจ่ม หิวข้าวเนี่ย ฟ้าวไปเฮ็ดกิน
แล้วอยากกินหยังล่ะ
ทอดปงทอดปลานั่น ทอดมาโลดสิกิน
แล้วสิกินปลาหยัง
ปลาหยังก็ได้ทอดมาโลด
ปลาหยังก็ได้แม่นบ่
ปลาหยังก็ได้ทอดมาโลด สิกิน
เออ สิไปทอดให้เดี๋ยวนี้ล่ะ
เออ เว้ายากเว้าซ่าเมียเนี่ย โธ่เอ้ย
มันอีกินปลาหยังก็ได้แม่นบ่ ทอดให้มันสแต็กบ่สู่ปลานั่นล่ะ ไป
ถ่ากินข้าวนะ ถ่ากินข้าวเฮา ทอดปลาแซ่บๆ ต้องกินกับข้าว
อ่ะ มาแล้วข้าวอ่ะ
เออ อันนี้ปลาหยัง ปลาหยัง
ปลาทับทิม
เออ ปลาทับทิมทอด สิกินแซ่บๆ กับข้าวเนาะ <laughs> อู้ แดงๆ ใจวายเลย
อ่ะ ปลาหลด
ปลาหลดทอด
ฮะแนว
โอ้ย สองอย่าง สองอย่าง ปลาหลดมา <laughs> กินกับปลาหลดเฮา กินปลาหลด
ปลาสลิดทอด
ปลาสลิด
ฮะแนว
เบิดไป
บ่
โอ้ย บ่เบิดง่ายบ่
เอา ท้องปลาจีนทอด
ท้องปลาจีนทอด
ปลาสวายทอด
ปลาสวายทอด
ปลาค่อทอด
ปลาค่อทอด
ปลาดุกกับท้องปลาสวายทอด <laughs> ถึกใจยัง
ถึกใจ มันสิทอดมาหยังกะด้อกะเดี้ย
เจ้าบอกให้ข้อยเฮ็ดหยัง
ทอดปลา
ทอดปลาหยัง
ปลาหยังก็ได้
ก็นี่เด้ ปลาหยังก็ได้ ข้อยก็ทอดให้แล้วนี่เด้
ก็ปลาหยังก็ได้ บ่แม่นทอดเบิดสู่ปลา แล้วมื้ออื่นสิกินหยังอะ
มื้ออื่นบ่ต้องแดก นี่ล่ะคาบสุดท้ายของเจ้านะ
นี่คาบสุดท้ายของกู เอ๊ะ คำนี้มันแปลกๆ นะ โย่ คาบสุดท้าย